เฮ้ยไปเลยเฮ้ยนะ
มื้อนี้พาตากล้องอันออกไปอันนาเนาะมื้อวานนี่นำหื่นหอยพุ่นเนาะ
ไม่ได้เว้ย
ไกลอันกอไผ่เลย มื้อนี้แม่นเฮือข้างโคกถูกลำเลยเนาะเพื่อสิไปหายไปนากะต้องอยู่เฮือลง
เธอได้ที่เจ้านี้
นี่นะ นำลงหอดพุ่นเลยเนาะเบิ่งขี้ตม ไว้บ่ตากล้อง
แตะมันลงเลยนะ
ไปหน้า
บ่ไหวต้องกี่ต้ม
เดี๋ยวสักคัดสิออกไปนาก่อนเนาะ ไป
โอ้ช็อกโกแลตเต็มเลย
ใช่ดูใช่ตาเลย ผมไม่รู้
เราไปกันเลย <laughs> ตากล่องนี่เฮออยู่เฮินกับไม่อยู่นะ
ขายเหลือ
อย่าไปนำ
ไปเลย
นำลงแล้วเนาะที่แรกเมื่อวานนี้นำหื่นแทงคิดว่าสิไม่ได้ไปนาแล้วเนาะ นำลงแล้วก็ได้ไปคือเก่า เมื่อเดี๋ยวฝนตกนักนำแหงแบบไล่ว่างว่างว่างกะได้ไปนะ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเช้า7 โมงยัง5 นาทีเนาะ ก็เริ่มกันพายหือออกจากท่าหือเนาะ นี่ มาเบิ่งนำกันมื้อนี้ฮอดนาสิเป็นเวลาจักโมงเนาะใส่เวลาย่างไปจักโมง ห้ามนำนี่ก็ใส่เวลาอยู่นะเพราะว่า ยามนำมาหั้นนะต้องพายไปใกล้ๆแล้วก็จังห้ามเนาะ ห้ามไปผาเสเบิ่งนั้น โซนมาสลีเจ้าคัดก็ ถือนำโทมนะเมื่อวานนี้นำหื่นแทง มื้อนี้นำลงแล้วก็ไปนาคือเก่า
ไปจับเสือนสลี
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ EP นี้ก็ พาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศอยู่นาพุ่นละ ไปดำไผ่ดำนาคือเก่าเนาะบางมือก็ไม่ได้ถ่ายฝนตกแหงฝนตกหนักบางมือก็มีไปเนาะ เป็นได้แต่ก็ สิรอดอยู่บ่
ไปจอบสวนสลีนั่นเลย
เออแล้วไปละหมาแล้วไปละหมาพบน้องนี่แหละ
ผู้ใดเหือจักก็ขี่เหือจักเอาเนาะห้าม
เออ
เสก็สิง่ายแด้เพราะว่า
เดินทำแก้ที่เหือค่ะนะพี่
ไม่ได้พายเหือแบบนี้เนาะ
ไปเบิ่งมามาเลย
เหือก็สิไม่ได้ตกผู้พระเจ้าขี่เหือจัก บางคนนั่นพายเอาก็เหือตกผู้เด ไม่พายอันเดียว นี่บางคนเหือจักก็สิใส่เหือจักแบบนี้ ห้ามเส ตอนนี้หอดทาหือแล้วเนาะ เบิ่งขี้ต้มทางหื่นก็ได้นำลงแล้วไปขี้ต้มเนาะ มาย่างก็ต่อเนาะเพื่อสิหอดนาก็น่าจะ
ผู้เฒ่าอยังมัดเองบ่เฮอนี่ผู้เฒ่า
ย่อมาเธอเด้อพอก้อนมีดึงเธอแล้วเนาะเดี๋ยวหือเด้อ
ชั่วโมงกว่าๆมาเบิ่งนำกันว่าสิหอดนาประมาณจักโมง ไปขึ้นมัน ทอดเกือบนะหิวเอา
ที่เอาเกิดที่เขาเนี่ย
ขี้ต้มมันเลิกได้
ทำไมมันเลิกอย่างนี้
เอาดีๆเลย ยัง
อย่าเป่าลงเออเอาลงรถ
ผู้เฒ่าพามาจอดนะนี่ผู้เฒ่านี่
ดึงขึ้นอีกยาย
คือบ่จอดที่แน่ส่งมันเปื้อน
ไปขึ้นตี
มัดเลยมัดนี่เลยก็ได้บ่
ได้หันแหละ ไป
ไปถึงก่อน
ปลาโททางขึ้นกับบ่ธรรมดา
โอ้ยอย่าอยู่คน อะไรอะไรอะไรไอ้ตี
มันคือลื่นแถวะ
มอนี่ อ่ะไปไปไป
เอ้ยโยโย่
เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะตีเนาะ
เอ้ย
ระวังเด้อมันฮักเด้อ <sighs> เนาะ มันมาแต่เซ เพื่อนยางให้แต่เซกับเบยแล้ว แล้วก็ยางไปนาต่อเนาะ เพื่อหอดนาจักสิเป็นจักสมงเนาะน่าจะสมงกูกลัว
อุ้ย
ปากกล้องน้ำหนานะ ยางหลุดลวดเลย
แล้ว อันสิไปได้อยู่บ่ยังรักอยู่เหรอ
อาด เบิ่งสภาพ มีแต่ขี้ต้ม ล้างแข้งล้างห้าแล้วก็สิย่างไปนาต่อด้วยนี่ รถไถเอาเฮ็ดหน้าเลยมันก็บ่มีรถไถขับไปหน้าได้ไปย่างเด้อ คือมาจับมันเป็นไงก็ได้นะ
ว้าหลังกินหลอนเลย
แต่ย่างไรก็มีย่านปิ้ง ย่างยังไม่ครึ่งทางซ้ำตากล้องเบยเลยนะ
หนักกระเป๋าทางหลังกระบอก
ไปแต่เธอมันขี่รถไถเด้เพิ่นคิดว่าขี่รถไถนะ เอ็ดนาแล้วแม่นเอารถไถไถนาแล้วก็ ขี่ได้ย่างไปแต่ละมือนะ เบิ่งย่างผ่านไถผ่านนาเขาเจ้าจักเทะเลทงแล้วก็ยังมีฮอดอยู่นะ ย่างไปเรื่อยๆ เพื่อสิฮอดนานี่ก็ หอบเบยเติบเนาะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็จั่งสิได้ลงเอ็ดเว อาการเป็นอะไรตอนนี้ตากล้องรู้สึกความรู้สึกเป็นอะไร ฮะ
ไม่รอดแล้ว
เป็นอะไร สิบ่รอด สิได้ปะกลางทางเลยคันสิบ่รอด มื้อนี้ไปแต่สามคนเนาะสาวคัดแล้วก็น้องสาวแม่ แล้วก็ตากล้อง ลูกน้องสายแม่เนาะ สามคนนี่
ป้าเราเห็นเด็กเข้าพวก
ตอนนี้ พากันเบยมีไว้เนาะแวะกินสาเขียวกลางทางแล้วก็จักย่างต่อ นี่ก็สิมีรอดแล้ว
อาตีจับให้อามีนะ
กินน้ำโอเลย
จับให้อามีนะ จับอาออกกระตุกนี่นะจับตัวนี้ออกนี่
จับออก
เออ ดึง
สิมีรอดแล้วตากล้องก็
เฮ้ยที่เราซื้อแป๊บซี่กับน้ำก้อนมาเนาะ
เพื่อสิหอดนาก็พอแหง เป็นอะไรตากล้อง เพื่อจะสิย่อใหม่อีกแห้งเมื่อยตีทิมโลด แกงแค้นไปเลยๆแห้งไวกว่า
ฮะ
อย่างสุดขาสุดขาโลดนะ
ไปไว้ไง
ถ้าเอารถไปก็เอาไปได้อยู่นั่นนี่แต่ว่า ยากเนาะ รถไถก็ใส่เอ็ดนาเลยไม่ได้เอารถไถเที่ยว ถ้าสิเป็นรถจักรกะ มันยากบ่อนไหวเนาะ พระเจ้าอ่อน ลัก พี่โค้งมาเบื้องนี่ ตากล้องนี่เบอร์ย่างพร้อมเป็นไข้พร้อมนะ ไปอยู่เหินก็มีอยู่ เมื่อคืนนี้พอเพิ่นพาไปหงหม้อนะ สักยาบ่ตีหรือใส่สโลม
ใส่ซักยา
สัก
เอ้ย
ฮะ
ดูดเลือดออกเลยกันอันนั้นใส่สโลมเลยกะซักอีกหมอง
สักยา
เป็นห้อย
ใส่สโลมใส่น้ำเกลือ เพิ่นเป็นไข้เนาะเมื่อคืนนี้กลับมาจากโรงหมอกับประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่เด้เนาะ เพิ่นมีสบาย ตอนนี้ก็ยังมีหายไข้อยู่แต่ว่าเพิ่นจะมานานำ พ่อน้ำพ่อน้ำแม่เพิ่นจะมานำ
มาจอบชวน
จอบสวนมัน
เอ้ย
เพิ่นถือยาถืออะไรมากินนำ
เป็นนั่น
เธออยู่เหินก็มีอายุนะจะมานานำ ไปลุย
ที่เขาจะถือมาอยู่อ่ะ
ถือ ยังญาติบ่มีข้าวกิน
เออ มีแต่ของกิน
ตอนไปนี่ก็ค่อนข้างแบบว่า ลำบากเลยเนาะเพราะว่าถือนำถือแนวอยู่แนวกิน ก็ได้แบะได้เป้ไปเนาะ ตอนกลับก็สิ เบาๆได้เนาะ
โอ้เย็นน่ะ
ตอนไปนี่โอ้ มึงเป้ไป นัก วันนี้เคยสิฮอดนาแล้วเนาะ อี หันเสี่ยวเจ้า
แมน
คือกันเลยนะเจ้า
อยู่
คือกันเลยบ่เอิ้นเจ้า
<laughs> มันอยู่ทนดู บุญแม่นเสี่ยวเฮา
เบิ่งนี่หน้าคือกันเลยกับเจ้า หากะสิฮอดนาเนาะ ให้ได้ตากล้องดีใจบ่
เหนื่อย
เมื่อย ต่างกันมาฮอดนา เมื่อยเมื่อย เมื่อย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  ฮอดนาก็เป็นเวลา นี่เนาะ 7 โมงกัน 7:55ฮอดนาเนาะโอ้ไม่ได้ เน็ตเนาะมาฮอดนา ชั่วโมงหนึ่งเนาะฮอด
เบอร์จะ
สอง ฮอดนาก็เป็นเวลานี้เนาะเพื่อกินข้าวกินน้ำอีก
นี่แหละกี่เฮ้ยกี่ยางไปเอากระต่ายยัง
นี่นะ
อยู่
มื้อนี้สิพากันลกกาเนาะลกกาหมดเลยแล้วมื้ออื่นสิจ้างเนาะ
นาเขานั่นวะ
จ้างอันคนชนเผ่าบ้านตั้งอะไรแหละบ้านเขาเจ้าอยู่ถึงนี่เนาะบ้านตั้งอะไรนำที่อันเซาคัดอันไปอีพีหลังๆที่ห้ามเสไปนั่นเนาะ บ้านเขาเจ้าสิอยู่ถึงนาเซาคัดนี่เนาะ ไกลเติบเนาะย่างมา ถ้าไปทางรถทางเซาคัดไปก็ไกลเนาะหาหกลักบ่ฮอดบ้านเขาเจ้า
อยู่กินเลยข้าวนะ
บ้านเขาเจ้าผัดโค้งห้ามเสนะ
นี่
แต่ว่าที่แท้บ้านเขาเจ้าอยู่ถึงนี่เขาเจ้าย่างลงเขาหนึ่งก็ฮอดนาเซาคัดนะ มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาดำนาเหอะ อันนี้แม่นมื้อนี้สิพากันลงแต่ก้าสิกินข้าวกินน้ำแล้วจังลงไปลกกาเนาะ หอยก็ได้หลายๆเนาะดำนาแต่ละมื้อก็เก็บ ไว้ แช่ไว้แล้วก็เอามาแกงมาอ้อมกินเนาะ ตากล้องกินข้าวอยู่ตอนนี้เสาคัดกินข้าวแล้วแล้วเนาะสิลงไปหาโลกาก่อนบัดนี้
แซ่บๆด้วยพี่น้อง
<laughs> สิลงโลกาเนาะมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงโลกาเนาะมื้อนี้สิลกแต่กาอย่างเดียวเลยมื้อนี้ เมาเสมอไทยนี่เนาะโลกา นี่นะ มื้ออื่นแล้วแม่นสีดำเนาะพูนตักแล้วพูน มา มื้ออื่นแม่นจ้างคนเนาะถ้าดำเองก็2-3คนหนึ่งก็มีไว้เนาะไปสิแล้วก็ละ ได้มือละตาเนาะ ไถนานี่ทั้งเบิด35ตาเนาะแต่ก็ไถโคกๆปีนี้ก็ปะเบิดเนาะเฮ็ดเอาแต่ไถที่มีน้ำ ไถทองๆเนาะ นะ สุดไปฮอดพุ่นเนาะ ตัวปิงเนาะโอ้ย น้ามีปิง
นะ
เช็ดตากล่องบ่อยากลงไถนาแต่แท้บัดนี้มีปิง
บ่ลงละ
<laughs> ลกกามานี่มีแต่สี่คนเนาะเมาลกอย่างเดียว มื้ออื่นจังดำบัดเดียวนะ
มื่นหาเอารอห้ามแบบว่าคัด ยามแบบเธอสบายเธออยู่เบี้ยจะอยู่เธอน้ำก้อนใช่เลยนะ อัน ดีเจอได้เงินนะโทรหาอัน
มื้อนี้สาวคัดมีกานั่งลกเนาะ ปกติสิขู่เฮาแล้วก็ นั่งลกสิมีปวดห้าเนาะ แต่ว่าอันนี้มีปิงก็เลยมีกานั่ง
หลังเฮ็ดแต่บักนี้เลย หลังเอา หมูหลักอาตั้งถือกับงู
กลางคืนจะเขายืงโคมสิแห้งเด้อ
มันเว้นมันต้องไม่ได้เห่ามันไม่ได้เห็นดาวเลยเดี๋ยวจะมือให้มัน พ่อ
ยังคือบ่ดูออมกันกัน ลำลงเนาะทางเป็นลำเฮ้มื้อเช้า
เติบเลยจะขึ้นเลยก็ตันเลย
มาก็มาเผาพระเจ้าวัน
ใช่
ได้เสียเจ้านี่
อย่างนี้มาที
ยัด
ลูกข่อยว่าแม่นเสี่ยวข่อย
อย่านางอย่ามามันไม่ได้มือ มันมือมา
ไปเลยเนาะ การดำเลิศมีคนนึงก็เคยดำเอามั้ง แต่ต่างเลย
จ้าง นอกจ้างแล้วเนาะกล้าเลยสิรับบ่ขึ้นหมด
การของเราดำหมดเลย
เดี๋ยวว่าชาพุยหูเชอ ห้อยผุด
มื้อนี้ตากล้องสบายๆเนาะมื้อนี้แดดก็มีแดด
ขาดนะคือว่าต้อง
เลาะคัดนาเนาะ
ตั้งเลยคนนั่ง
เดี๋ยวสคัดก็สิโลกกาไปเรื่อยๆเนาะจนเพิ่นพักเพลงพุ่นละ คันสิถ่ายแต่โลกกาก็ย้านนั่นพ่อแม่พี่น้องเบื่อเนาะมื้อนี้ก็มีแต่โลกกาดำนาเนาะมีแต่สิโลกหน่อยหนึงถ่ายให้เบิ่งหน่อยหนึงเนาะสคัดก็สิโลกไปจนพักเพลงพุ่นแหละแล้วก็สิพาไปเลาะเบิ่งข้าวไร่ไปเก็บมาแตงเนาะตอนนี้ก็สิเฮอตากล้องไปพักผ่อนก่อนเนาะ
เดือน
เอาละ
คือมันก็
เมื่อยแล้วเนาะ ตากล้องเลยเมื่อยบ่เมื่อยนอน
นอนกันหนาว
อ่ะคือบ่มา
คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวซะ
มือเอ็ดน้ำเบิ่งมือกล้องเอ็ดหน้าเอ็ดหน้ายุ่ง
มือกล้องเมื่อยแล้วสิบ่รอดแล้ว
เลยเนาะ
นี่ก็พากันเหินพักผ่อนแล้วนอนนะโลกกากะอันนี้นะสีเบิดนานแล้วยังหน่อยนึง มาได้ สี่เข่งห้าเข่งเนาะมื้อนี้ เอาเบอร์ไม้ปกไว้เนาะยันกาแห้ว สิเหินไปพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะจังลงมาเมื่ออีก เบิ่งโซนมัน น้องชายแม่สคัดเต็มเป็นป่าเลย สคัดสิพาตากล้องไปเลาะเบิ่งข้าวไห่อันนี้แม่นคือมาแตงหมดเลยเนาะแตงกัว เบิ่งข้าวไห่ก็กำลังหึ่น นี่ก็สิเป็นไห่ข้าวเนาะ มาตรงมาแตงนี่ลายเลย นี่ แตงโบ มีแต่คือแตงหมดเลยท่าน อันนี้ก็คือแตงกัว ป๊าดนี่นะแตงกัวบักลายๆเลย ซ้ำสีเอา นี่นะ แตงกัว เต็มเลยเนาะแถวนี้ แม่นหมดเลย นี่ เครื่องหนึ่งแม่นสิปูมันหมดเลยลงไปหดแคมนาพุ่นนะ นี่มาแตง ตามสีเอาเนาะแตงเป็นคูเคอเลย เป็นคูเคอคูต้นเลยนะลายลาย นี่ ว้าว
โอ้
ว้าวหน่วยใหญ่เลย ซ้ำสีเอา นี่นะ นี่เนาะ มาแตงมีแต่หน่วยงามๆยาวๆเลยพวกปกไว้นะ นี่โอ้หน่วยบักงามๆเลย นี่เนาะ พอดีกินแซ่บแบบนี้ นี่ โอ้โหนี่เนาะ มาเบิ่งนี่ติ โอ้มานี่ให้งามเลย นี่เนาะ งามงามมาแตงนะตาสะออนเนาะ ไม่พอด้วย พออยู่พอกินแล้วเดี๋ยวสคัดกับร้านกับสิลงไปผักพรอยู่เทงก่อนเนาะไป นี่เนาะได้แตงมาจากไทย บักหลายๆเลยเนาะ แต่ว่าตอนกลับนี่ยังกลับนี่ถือเบอร์ไลน์ไม่ได้เนาะ หนัก นี่ นี่สิพากันพักผ่อนเนาะกินข้าวกินน้ำเลยลงไปลกกาอีกตานั้น อู้แตงขี้โกขี้ควาย นี่ก็สิปิ้งปลากินเนาะ อาหารเทง ปิ้งปลาแห้ง
ปกคือคักแต่ว่าคือเป็นถกใหม่
นี่นะ
ผักนั่นแหละโขกเจาะเอาเนาะนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ วางลงไป ด้วย เขาคัดสิมาต้มมี่เนาะต้มมี่เฮอตากล้องอาหารตากล้องสิประมาณนี้
นี่ มี2 ล้าน แล้วก็อันหนึ่งต้องไปถามนี่บ่ เลยใจคือยับ
ปูอะ
เฮ้ยทำเข้า
ต้มมีอยู่ไห่อยู่นาเนาะ
เร็วเด้อ
ดีแต่เขาคัดคือมีมานำ ก็ได้เมนูเฮอตากล้องเนาะ
นะครับ
นี่
ยักไม่ไหวเฮา
คนป่า
นะครับที่ไปเดี๋ยว
ตอนนี้อันปลาแห้งน้ำเวียดที่อย่างนี้ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วเมนูต้มมี ทุกเธอเลยที่แย่งเชกล้องแล้วก็มันเท อาหารเทงเนาะ
แซ่บเลยพี่น้อง
<laughs> มาแซ่บก็มาแซ่บอ่ะ <laughs> แถวสัตว์เด้ สโลแกนแซ่บๆเด้อ นะ มีแต่เซงขี้โกขี้ควายเนาะ โกควายลายมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำเดียวเนาะ กินข้าวเทงแล้วก็สีลงไปโลกกาอีกรอบหนึง มาลุยโลกกาต่อ
ถ้าสมมติว่าสู้จะเอ็ดนะสู้มาเอ็ดนะเขารับผู้ทองนี้
เป็นไง
เมื่อยที่นอนรับคาหน้าแหละ
เรื่องมาไม่นี่คำว่าหดอาหารนี่ได้ปะไง เอาได้ทีเขาก็บ่ต้อง
<laughs> สายงานนะ
ทำไม เออ
นี่ก็สิแล้วแล้วเนาะลกเบิดหน้านี้แล้วก็ สิกลับเนาะเพราะว่าหน้านั้นเป็นกากข้าวเจ้าอะนะคนละกะกัน อย่างหน่อยหนึ่งก็แล้วเลยเนาะมื้อนี้ ตากล้องมันสบายเลยเนาะบ่ได้ลงนาเลย ได้หอยปูปลา
เออเจ้าแล้วแล้ว
นี่ใช่ปลา
กระปู บ่มีปลามีแต่กระปู
ว่าเขาดำนะเขาแล้วแล้วเขาเอ้ยเจ้า
มีหยาดนำ
ปะว่าก้ามูเลิกเคอเทมนี่สิจะเอามาดำ
มาแล้วเนาะอย่างน้อยเดียวหนึ่ง
มันบ่เอาเลยถึงกันถึงแลน
เดี๋ยวสิไปหาเตรียมเครื่องเตรียมของเดินทางกลับบ้าน
เจ้าเห็นแต่ว่าแลนจอนขึ้นแลน
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วโอ้ ใกล้แล้วแหละ สคัดมาล้างมือ ใส่เบิ่งแน่กับปู
นี่กระปูที่เซาคัดโลกามื้อนี้เนาะเซาคัดเก็บ โลกาไปน้ำเห็นไปน้ำมันก็เก็บเนาะเอาเบอร์กินกับตำหน่อไม้ส้ม
เคย
เดี๋ยวมันพลาด
ฟ้าฟาดอะเถอะฟ้าโถบัญชีละฟาดลงแล้วนะ
กำลังสิพากันย่างกลับเนาะ สาวคัดกะถือแตงเบยแล้วมื้อนี้ซ่อนกับกะนักเนาะตอนมาตอนเช้ากะนักถือเครื่องถือของนี่ก็แตงนักเติบเนาะแล้วก็ได้ห้อยคมบ่กินนำเนาะแล้วก็ กระปูพร้อม พากันย่างกลับเหิดเลยเนาะเพื่อหอดเหินกะคำได้นี่ เพื่อหอดถะเฮอกันรุ่นเอาเนาะ ถ้าฝนตกมื้อหรือฝนตกน้ำหึ่นกะเสี่ยงเนาะห้ามเฮอกะบางมื้อกะ มีเหือห้ามบางมื้อกะไม่ได้เหือห้ามกะต้องท่า คนดีเนาะ
ทางไปดิสิ ทำได้
ต้องย่างไวๆตอนนี้ค่ำมืดแล้ว5 โมงแล้วเนาะ เพื่อหอดปุ่นก็6 โมง อ้าวโธ่เพื่อสิมาหอดเส หอดเสแล้วเนาะเบิ่งอ้าว สดผิว
ค่อยๆ ไป
แต่กล้องมาลาย นี่ทันในซอยซ้ำ โหควันก่อน มื้อนี้ก็คอติดเธอเพิ่นของเข้าเจ้าเนาะมื้อเช้านี่ก็คอติดเธอของเข้าเจ้า เป็นได้ตากล้อง ไปขี่เรือใหญ่เมื่อได้มื้อนี้
หลังของ
ฮอดแล้วเนาะกะสิเหินๆไปหาอาบน้ำอาบในได้มาอยู่ในกินอีกอะค่ำเนาะแต่ละมื้อกะบางมื้อเช้าค่ะกับตุ้มได้เอ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเบยเนาะกลับจากนากะ แต่ละมื้อคลิปนี้ก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะ บ๊ายบายติ <laughs> คือสิเมื่อยเนาะตากล้องนี่